สวัสดีค่ะ พบกับลูน่าจาก Perfect Homes นะคะ วันนี้ลูน่าจะพามาชมบ้านที่ศุภาลัยโมด้าค่ะ ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากตลาดรวมโชคเลยนะคะ บ้านหลังนี้นะคะจะมี สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำนะคะ พื้นที่การใช้สอยอยู่ที่ ห้าสิบสี่ ตารางวา และ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ตารางเมตรค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันเลยค่ะ และนี่ก็คือภายในบริเวณบ้านนะคะ เมื่อเดินเข้ามาก็จะพบกับห้องนั่งเล่นนะคะ มีโซฟาใหญ่ โต๊ะหินอ่อนสวยงามมากๆเลย บริเวณนี้ก็จะเป็นทีวีนะคะ และเฟอร์นิเจอร์ และนี่ก็คือบริเวณรับประทานอาหารนะคะ มีเก้าอี้ หก ตัวและโต๊ะหินอ่อนสวยมากๆเลย หน้าต่างล้อมรอบเลยนะคะ สามารถเปิดรับลมได้ค่ะ และในส่วนของห้องครัวนะคะ เมื่อเดินเข้ามา นี่ก็จะเป็นห้องครัวมีเตาแก๊สไฟฟ้านะคะ มีเตาอบเครื่องดูดควัน อ่างล้างจาน ตู้เย็น แล้วก็ไมโครเวฟค่ะ และก็ยังมีประตู ซึ่งสามารถเปิดออกไปยังส่วนภายนอกบ้านได้อีกด้วยค่ะ นี่จะเป็นห้องเก็บของนะคะ และนี่ก็คือห้องน้ำ เมื่อเดินเข้ามานะคะ ก็จะมีอ่างล้างหน้ากระจก ชักโครก แล้วก็ห้องอาบน้ำเช่นกันค่ะเดี๋ยวเราไปชมชั้นสองกันเลยค่ะ และตอนนี้เราก็อยู่ชั้นสองนะคะ เมื่อเดินขึ้นมาชั้นสองก็จะเจอกับห้องนั่งเล่นอย่างที่เห็นนะคะ มีโซฟาน่ารักมากนะคะ เป็นโต๊ะแบบหินอ่อน แล้วก็ทีวีค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนห้องแรกกันนะคะ ห้องนอนห้องแรกจะเป็นห้องนอน master อย่างที่เห็นเมื่อเดินเข้ามาก็จะมีเตียงใหญ่นะคะ ทุกอย่างดูโล่งโปร่งมาก แล้วก็มีระเบียงออกไปยังข้างนอกนะคะ บริเวณนี้เป็นโต๊ะเครื่องแป้งและตู้เสื้อผ้าค่ะ มีกระจกบานใหญ่มาก เหมาะกับคุณผู้หญิงเลยค่ะ และนี่ก็คือห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำก็กว้างขวางพอสมควรนะคะ ทุกอย่างอุปกรณ์ครบครันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนที่สองนะคะ ซึ่งก่อนจะเข้าห้องนอนที่สองก็จะมีห้องน้ำหนึ่งห้องนะคะ เมื่อเดินเข้ามาห้องน้ำสไตล์เดียวกันเลยค่ะ ห้องอาบน้ำก็จะเปิดโล่งกว้างค่ะ ห้องนอนที่สองนะคะ มาพร้อมกับเตียงใหญ่โต๊ะเครื่องแป้ง มีหน้าต่างนะคะ แล้วก็ตู้เสื้อผ้าค่ะ และในส่วนของห้องนอนสุดท้ายนะคะ เช่นกันนะคะ สไตล์ห้องนอนจะตกแต่งคล้ายกันเลยนะคะ สีขาวทำให้ดูโล่งโปร่งสว่าง มาพร้อมกับเตียงตู้เสื้อผ้าและโต๊ะเครื่องแป้งค่ะ ค่ะ เสร็จสิ้นแล้วนะคะสำหรับวิดีโอนี้สำหรับท่านใดที่สนใจหรือมีคำถาม ทิ้งคอมเมนต์ไว้ข้างล่างหรือว่าคลิกตรงลิงก์ข้างล่างได้เลยค่ะ อย่าลืมที่จะไลค์ subscribe แชร์วิดีโอนี้ เจอลูน่าครั้งหน้า สวัสดีค่ะ